สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการค้นหาคาแรคเตอร์ครับ อ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการค้นหาการสร้างคาแรคเตอร์นะครับคาแรคเตอร์มันคืออะไรนะครับคาแรคเตอร์มันก็คือนิสัยของเราหรือว่านิสัยของตัวละครนั้นๆไม่ว่าจะเป็นการกินเดินนอนนั่งทุกอิริยาบถนะครับในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของความชอบลักษณะนิสัยเป็นต้นนะครับอันนี้มันก็รวมอยู่ในเรื่องของคาแรคเตอร์แล้วคาแรคเตอร์เนี่ยมันสำคัญยังไงนะครับทำไมเราต้องไปเรียนรู้กับมันสังเกตได้นะครับว่าคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่เนี่ยล้วนมีคาแรคเตอร์เป็นของตัวเองจากปกตินะครับที่ครูไปสอนนักเรียนในห้องเนี่ยครูมักจะถามว่าเรารู้จักคาแรคเตอร์หรือรู้จักตัวเองหรือยังหลายคนเลยนะนักเรียนทุกคนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปมักจะตอบว่าหนูเป็นคนร่าเริงค่ะหนูอัธยาศัยดีหนูเป็นคนเรียบร้อยหรือหนูเป็นคนยิ้มง่ายถามว่าผิดไหมมันไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับแต่ถามว่าถูกไหมมันก็ถูกไม่หมดนะครับถูกเพียงแบบบางๆอ่ะเพราะว่าการที่เราเป็นคนร่าเริงถ้าตอนเราโกรธล่ะ ถ้าตอนเราเศร้าล่ะเราจะมาร่าเริงแบบนั้นไหมฉะนั้นเนี่ยความร่าเริงเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เสี้ยวหรือเศษหนึ่งนะครับในอารมณ์เวลาที่เราอยู่กับเพื่อนเราเป็นคนแบบไหนอันนั้นเนี่ยมันคือการที่เราเป็นตัวตนของเราได้ดีที่สุดเพราะว่าปกติทุกวันนี้เวลาเราอยู่กับครูเวลาเราอยู่กับพ่อแม่เนี่ยส่วนใหญ่ครูเชื่อเลยว่าเรามักจะถูกตีกรอบทำให้เราเนี่ยไม่เป็นตัวเองเท่าที่ควรฉะนั้นลองสังเกตดูครับว่าเวลาที่เราอยู่กับเพื่อนตอนอกหักตอนโกรธกับเพื่อนหรือว่าตอนดีใจกับเพื่อนเนี่ยเรามีลักษณะอารมณ์ยังไงชอบชวนเพื่อนเล่นเป็นคนตลกโปกฮาหรือเป็นคนที่แบบจริงจังกับชีวิตขนาดนั้นนะครับเราต้องมาดูแล้วว่าอ่ะตัวตนกับอารมณ์เรามันประมาณไหนลักษณะคาแรคเตอร์ในเรื่องของการพูดตอนนั้นเนี่ยครูก็จะเป็นคนที่พูดไวพูดเร็วนะครับเพราะว่าครูจะมีเพื่อนแบบฮิปฮอปฮิปฮอปใช่ไหมแรปโยแรปโยอะไรเงี้ยการพูดความคิดความอ่านครูเนี่ยมันจะเร็วกว่าคนอื่นปกติคาแรคเตอร์การพูดเนี่ยมันก็สำคัญเวลาที่เราจะไปขายของเวลาที่เราจะไปทำการแสดงเนี่ยคาแรคเตอร์การพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนอกจากอารมณ์แล้วเนี่ยการพูดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราต้องฟังได้ยินอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเราต้องมาดูแล้วว่าตอนที่เราอารมณ์ลักษณะนั้นเนี่ยหรือว่าสถานการณ์นั้นๆลักษณะการพูดเราควรเป็นแบบไหนอย่างถ้าเกิดเราพูดกับเพื่อนเราก็จะมีลักษณะการพูดไม่เป็นทางการและถ้าเกิดอยู่กับเพื่อนผู้ใหญ่ผสมกันเราก็จะเริ่มมีกึ่งทางการแล้วแต่พอเวลาเราอยู่กับผู้ใหญ่ครับเราจะพูดแบบเป็นทางการฉะนั้นไม่ว่าเราจะไปทำการแสดงหรือว่าจะไปทำเป็นช่อง YouTube ก็ตามนะครับเราต้องตีโจทย์ให้ขาดก่อนว่าสิ่งที่เราจะนำเสนอหรือว่าสิ่งที่เราจะพูดเราพูดกับใครนะครับสื่อสารไปถึงใคร ถ้าพูดไปกับผู้ใหญ่ เราอาจจะเป็นคนที่ดูทางการนิดนึงนะครับ ให้ดูน่าเชื่อถือ หรือถ้าเกิดเราพูดกับช่องที่มันเป็นเด็กๆเนี่ย เราอาจจะพูดแบบธรรมดาธรรมดาเลยครับ แบบไม่ต้องเป็นทางการแบบเป็นกันเองนั่นแหละ มันจะทำให้เรานะครับดูสบายแล้วก็ดูเป็นกันเองกับคนดูด้วย ครูเห็นว่าสมัยนี้เนี่ยเด็กๆชอบสร้างคาแรคเตอร์ตัวเองเพื่อทำช่อง YouTube พอเรารู้จักตัวเองแล้ว เราอยากจะสื่อสารอะไรให้กับคนดู สิ่งที่ตามมาก็คือคาแรคเตอร์ในเรื่องของความชอบครับ อย่างครูเนี่ยเป็นคนชอบการแสดงนะครับ ครูก็เลยออกมาทำคลิปสอนการแสดงแบบนี้นะครับ การทำคาแรคเตอร์ของช่องเนี่ยมันก็คือความชอบของเรานั่นแหละ เราชอบอะไรเราก็ทำแบบนั้นไป แต่มีข้อแนะนำว่าอย่าทำอะไรให้มันแบบว่ากระจัดกระจายไปหมด อย่างช่องของครูเนี่ยก็คาแรคเตอร์ก็จะเป็นช่องเกี่ยวกับการแสดงใช่ไหมครับ ก็จะมีหนังสั้นมีการแสดง จะให้เรามาออกกำลังกาย จะให้เรามาทำอาหารเนี่ย มันก็จะผิดจากคาแรคเตอร์ของเราไป ฉะนั้นคาแรคเตอร์ของช่องให้ชัดด้วยครับ สมัยนี้นะถ้าจะทำนะ ให้เป็นแบบเฉพาะทางดีที่สุด อ่ะ สรุปแล้วกันนะครับ สิ่งที่เราต้องไปทำการบ้านในวันนี้นะครับ ก็คือการไปศึกษาคาแรคเตอร์ตัวเองเนี่ยแหละ แล้วก็ในเรื่องของลักษณะการพูดนะครับ ว่าเราควรไปทำทิศทางไหน สังเกตได้ยังไง สังเกตกับเพื่อน สังเกตเวลาคุยกับพ่อแม่ นั่นแหละครับ คือคาแรคเตอร์ของเรา